ที่เห็นใน ลอยในน้ำนี่ก็คือเราเอาแช่น้ำร้อน แช่น้ำร้อนเมื่อคืนนะครับเม็ดเบาบัด เดี๋ยวเราจะมาดูว่า มีเมล็ดไหนที่มัน มันบวมมั่ง จะจะมาดูนะครับ ถ้ามันไม่บวมเราก็จะเอาแช่น้ำร้อนอีกทีหนึ่ง ครับ ได้รับมาเมื่อวาน เมล็ดบวมน่าจะเป็นเมล็ดนี้ อันนี้ดั้งเดิมที่ไม่บวม เราก็จะเอาอันบวมนี้ มาลง มาลงกล่อง เพาะก่อนนะครับ สังเกตไหมครับ อันนี้ธรรมดา ซื้อมา ยี่สิบ เม็ด ได้มา ยี่สิบ นิดหน่อย ว่าอันไหนที่บวมไม่บวม น่าจะเป็นอันนี้ที่ไม่บวมนะ อันนี้น่าจะบวมละ เขาบอกให้เราแกะนะครับ ก็แกะให้เห็นขาวๆ นิดหนึ่ง ช่วยให้มัน น่าจะได้แล้ว แช่น้ำร้อนแล้วมันก็ พอมันบวมมันก็จะแกะง่าย น่าจะ work นะ โอเค เดี๋ยวเรา มาดูอีกหลังจาก หนึ่งอาทิตย์ เม็ดไหนที่ไม่บวมเราก็จะเอาไปแช่น้ำร้อนใหม่นะครับ น้ำร้อนแบบน้ำร้อนชงกาแฟนะครับ น้ำร้อนชงกาแฟ จิกมันหน่อยนึงนะครับ ถ้าเราไม่แช่น้ำร้อนเห็นบางคนเขาก็ใช้ เขาใช้ตะไบ ตรงนี้น่าจะ work กว่า แกะได้ แค่เปลือกหลุดก็น่าจะพอ วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เราจะลอง น่าจะลองเลย มันอาจจะ อ่ามันก็เปื่อยแล้วนะ แกะเลยดีกว่า เกิดไม่เกิดเดี๋ยวเราก็รู้ อันเล็กนี่เราจะไม่ อันที่เราจะไม่ ไม่แกะนะครับ แช่อย่างเฉยๆ นี่เดี๋ยวเราจะลองแยกต่างหาก เราจะเอามาใส่ ดินก็ดิน ดินปลูกอะครับ ขุยไส้เดือน ขุยมะพร้าว ซื้อตามร้านปลูกอะครับ แล้วก็เอามาผสม ผสมทรายละเอียด ผมอยู่บางสะเลก็เลยเอาทรายจากชายทะเลเอามา เอามาล้างน้ำ เคยทำครั้งหนึ่งแล้วกับไผ่ซางมน มันก็ work นะครับ วันนี้เลยมาทำกับเบาบับ เดี๋ยว เอาเลยดีกว่า ไม่น่าจะมีปัญหา ที่ไม่ได้แกะ เดี๋ยวเราก็ นิดหน่อย มันบวมเยอะ แล้วเราก็เอาดิน เอาดินโรยเข้าไปสักเซนหนึ่งนะครับ กระบะพลาสติกนี่ไม่ได้เจาะรูนะครับ แล้วเราจะพรมน้ำแล้วมาดู เจ็ดวันสิบวัน บางที่ บางที่ให้ ให้เราใส่กระดาษทิชชู่ไว้ให้มันงอกผมเลือกวิธีนี้ ครับ เอานี้ละ น้ำ ใส่โป๊กกี้ฉีด ดินเมื่อกี้มันก็ ชื้นๆนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ดินแห้ง เพราะตอนเราผสมดิน ปลูกกับทราย แล้วก็ แล้วก็ขุย ขุยไผ่ ขุยไผ่ที่เผา ก็เหมือนกระถาง อัตราส่วนก็ตามความรู้สึกนะครับ ไม่เน้น ดูแล้วเหมือนไม่ให้มัน ให้รากมันแทงง่าย ให้น้ำมันไหลผ่านได้สะดวก แต่ที่เราไม่เจาะรูเพราะ กระบะมันหนานะครับ น้ำได้ลงไปไปอยู่ข้างล่าง สร้างความชุ่มชื้น เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ตรงนี้ เรามาดูเจ็ดวัน วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบาบับครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับเบาบับ ซื้อมา ซื้อมาเป็นซองอย่างนี้ครับ ประมาณสิบซอง ซองละสองเม็ด โอ้ เรามี ไผ่ยักษ์ เดี๋ยวเราจะมาลงไผ่ยักษ์อีกทีหนึ่งนะครับ ไผ่ยักษ์จีน